วันนี้พิเศษมากนะคะ เล็กไม่ได้จะพามาดูรถกันแค่คัน 2 คัน วันนี้ขนมาให้ดูกันทั้งแก๊งเลยค่ะ กับกระบะแบรนด์ที่หลายๆ คนอาจจะกำลังตามหาอยู่นั่นเองค่ะ Mazda BT50 Pro นะคะ ที่ตอนนี้บอกเลยว่านี่เลยด้านหลังนี่เลย มีจอดกันแน่นครับร้านเลยนะคะ แล้วก็มีให้เลือกกัน 3 คันด้วยกันนะ คันไหนจะใช่กว่าไปรับชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับลิกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือ 2 อุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ อย่างที่ได้แจ้งไปในชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาแนะนำรถให้ดูกันแค่คัน 2 คัน วันนี้เราพามาแนะนำกันเป็นแก๊งเลยค่ะ กับแก๊งรถกระบะแคปเปิดได้ Mazda BT50 Pro ที่ราคาดีมากไม่เกิน 250,000 บาทกันทุกคันนะคะ ใครที่หารถกระบะเอาไว้ใช้งาน ราคาดีประมาณนี้ตกแต่งให้ครบจบแล้วที่สำคัญปีไม่ต่ำมากด้วยนะคะ กระบะ Mazda 3 คันนี้มีตรงโจทย์กันแน่นอนค่ะสำหรับรถกระบะ Mazda Cab เปิดได้ 3 คันนี้รูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกันมากแถมยังเป็นรถปีเดียวกันอีกด้วยนะคะ ราคาก็ใกล้เคียงกันห่างกันเพียงแค่หลักหมื่นตัดสินใจเลือกยากกันแน่นอน วันนี้เล็กก็เลยจะพามาเปรียบเทียบกันจุดต่อจุดว่าคันไหนกันแน่ที่ใช่สำหรับเรามากที่สุดค่ะ เริ่มมาไล่ดูบริเวณด้านหน้าของคันแรกกันก่อนเลย Mazda BT50 Pro Free Size Cab 2.2 High Laser เกียร์ธรรมดาปี 2013 มาสีดำสวยกริบรอบคัน กระจังหน้าจะมีวัสดุที่แตกต่างจากเพื่อนเล็กน้อย ภายในเป็นพลาสติกสีดำรอบข้างด้วยโครเมียม คันที่ 2 เป็นรถกระบะ Mazda Cab เปิดได้เช่นเดียวกันปี 2013 แต่จดทะเบียนเมื่อปี 2015 สีสันรอบคันได้เป็นสีขาวสวยเดิมเรียบๆเลย ไฟหน้าของรถ Mazda เขาจะมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ค่ะ กระจังหน้าของ Mazda สีขาวคันนี้เองนะคะ วัสดุจะเป็นพลาสติกสีเทาเช่นเดียวกันกับคันที่ 3 Mazda BT50 Pro ปี 2013 สีดำที่เขามาพร้อมกันกับคิ้วฝากระโปรงหล่อเท่ไม่เหมือนใคร ด้านข้างของรถ 3 คันนี้ค่ะ เขามีช่องที่สามารถใส่ไฟตัดหมอกให้เพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ สลับมาดูกันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานทั้งหมด และตัวยางก็ได้เป็นยางเบอร์เดียวกัน 26565R17 นะคะ มือเปิดประตูและกระจกมองข้างเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันทั้ง 3 คันเลย และด้านล่างมีบันไดเสริมข้างมาให้ด้วยนะคะ ขึ้นลงกันได้ง่ายทั้งหมดเลยค่ะ และอย่างที่ทุกคนได้สังเกตเห็นนะคะ จะมีอยู่คันหนึ่งที่ได้ติดสติกเกอร์รอบคันให้เรียบร้อย ก็คือ Mazda ปี 2013 สีดำ 2 คันที่เหลือเขายังไม่มีสติกเกอร์ติดมาให้ แต่ถ้าต้องการให้ติดเพิ่มแบบหล่อเท่พร้อมขับแบบนี้นะ ก็สามารถ request ให้ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังกันต่อค่ะ โดยส่วนมากรถในรูปแบบยกสูงไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูหรือแคปทางเราจะมีติด roll bar ให้กันเกือบทุกคันเลยนะคะ เช่นเดียวกันกับรถ Mazda 3 คันที่เรานำเสนอมาให้วันนี้ก็มี ติดให้แล้วพร้อมขับ แต่หากลูกค้าคนไหนไม่ต้องการ roll bar นะคะจะเอากระบะไปใส่หลังคาหรือว่าแผงข้างก็สามารถแจ้งไม่ใส่ roll bar เปลี่ยนเป็นส่วนลดเงินสดได้นะคะ ไฟท้ายของรถ Mazda เขาเท่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ เป็นไฟแยกด้านซ้าย 2 ด้านขวา 2 ชิ้น และบริเวณด้านล่างเราติดตั้งกันชนให้ทั้งหมดทุกคันเลยนะคะ อยากได้รถสวยๆ ราคาประหยัดแต่งให้ครบไม่มีกักออกกับเราไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ภายในห้องโดยสารของรถทั้ง 3 คันเป็นกระบะแคปเปิดได้ มีลักษณะคล้ายกันเกือบทุกจุดเลยนะคะ ขอพาเริ่มดูจาก Mazda สีดำปี 2013 กันก่อน ตัวเบาะได้เป็นเบาะเดิมโรงงานนะคะ ด้านหลังวัสดุเป็นหนัง ด้านหน้าวัสดุเป็นผ้า ปรับได้แบบแมนนวล เลขไมล์คันนี้ก็อยู่เพียงแค่ 150,000 กว่าๆค่ะ และคันที่ 2 Mazda BT50 Pro สีขาวปี 2013 จดทะเบียนเมื่อปี 2015 พวงมาลัย Power Design 3 ก้าน บริเวณตรงกลางของคอนโซลนะคะ จะมีจอแสดงวันเวลาและวันที่มาให้ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงาน แอร์สามารถหมุนปรับความเย็นได้ง่ายๆแบบแมนนวลค่ะ เลขไมล์ก็อยู่ที่แค่เพียง 160,000 กว่าๆเท่านั้น และคันสุดท้ายนะคะ Mazda BT50 Pro สีดำปี 2013 มาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด รุ่นนี้มีช่องเสียบ Power Outlet มาให้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ด้านหน้า 2 จุดและด้านหลังอีก 1 จุด สามารถเสียบใช้งานได้โดยไม่ต้องแย่งกันเลยนะ
รับชมคลิปกันจะจบแล้วนะคะ สนใจรถคันไหนในคลิปนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ร้านไม่ได้มีรถสวยๆกันแค่ 3 คันนะ มีให้เลือกกันเพียบอย่างที่เห็นด้านหลังนี้เลยนะคะ ตามหารถรุ่นอะไรอยู่ราคาประมาณไหน หรือว่ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถติดต่อหาเราได้ในทุกช่องทางเลยค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ